โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผม
เอาผมนึกว่าสร้าง
Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมอันนี้ก็เป็น Raid from Live นะครับตอนนี้คือเราจะทำการ raid บ้านหลังนี้กันนะครับเพราะว่าเราเล็งมาตั้งแต่วันแรกๆแล้ว เองทำอะไรเนี่ย โอเคนะครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟรัสเซียนะครับผมที่ผมได้เล่นกันในไว้ล่าสุดเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ดูเต็มๆเนี่ยสามารถไปรับชมได้ใน Facebook FAN PAGE นะครับผมมีทั้งหมดประมาณ 3 วันเลยนะครับผมเป็นการเล่นเซิร์ฟรัสเซียครั้งแรกแบบจริงจังนะครับผมต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างแปลกมากๆนะครับ แปลกยังไงทุกคนลองไปไล่ดูย้อนหลังได้ใน Facebook FAN PAGE นะครับผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม
เน็ตมันตัดเขาเรียกว่าเน็ตรีใช่ไหม
เข้าได้แล้วเหรอ
เออ เซิร์ฟมาละ
โอ้ย
เน็ตรีจะเซิร์ฟมา ที่มันรีเองอ่ะพี่รู้ใช่ไหม
เออ
เซิร์ฟมาเนี่ย
เนี่ยเป็นแบบอารอน
คุณนะ
โอ้ย
แล้วไป raid กันแล้วเหรอ
ยังกำลัง
โอ้ยไปทันเลยเป็นไงล่ะ
โอ้ไปก่อนนะครับ
เปล่า จริงๆแล้วผมหลอกให้เตรียมของกันให้เสร็จไง
ใช่เหรอ
<laughs> ผมหลอกเลยเพิ่งมา
เฮ้ยมันเงียบเหงาจังวะบ้านมันอะ
มาแล้วครับผมมา
ไปน้องมาเลย
<laughs> ผมมาแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นบ้านที่เราจะ raid นะทุกคน
โอ้มันเปิดข้างในด้วยเหรอพี่ตรงเนี้ย
นะ
ตลาด
ว่ามันออฟไลน์ละ
โอ้ยโหเปิดอย่างข้างในเลยนะ
เนี่ยอย่าเอา
เฮ้ย
โอ้บ้านเป็นประกอบนี่ว่า
น่าเห็นนั่นกล่องเลยนะพี่
ไหนวะไหนวะไหนวะ
น่ะ เห็นปะเนี่ยมองผ่านรูอ่ะ เนี่ยรูเนี้ยเห็นนั่นกล่องเลยพี่ดูดิ
ว่าถ้าเราเข้าประตูนี้เราหรือว่าเราตามประตู เราโดดเข้ามาทางนั้นอ่ะแล้วก็ตามประตูเข้าไปเลยอ่ะ
ถ้างั้นเราเอาของมาเลดถุงดำนิดหน่อยได้แล้วมั้งผมได้นะ
เอาปะล่ะลองดูปะล่ะเผื่อแบบไม่ต้องใช้เยอะเลย แต่ถ้าเองเอาสุนดำมาแล้วมันตื่นอ่ะแล้วเราของไม่พอเข้าไปต่อเราต้องมา raid เลยเว้ยเข้าใจปะ ถ้าเรามา raid แล้วเราของไม่พออ่ะเรากลับไปทำของหรือกลับไปเอาของไม่ทันแน่พี่ว่าถ้ามันกลับมา คือเอางี้เราระเบิดกำแพงปุ๊บใช่ไหมเราวิ่งเข้ามาฝั่งนี้เลย จากกำแพงอ่ะ โอเคไหม
ได้
เอ็งเอาปืนวางตรงกำแพงได้ปะ
วางไม่ได้
ตรงแพงไหน
ตรงกำแพงที่จะแตกที่เราจะเลดอ่ะ
ที่เราโดดอะนะ
มาตรงนี้เลยเนี่ย เอาปืนวางตรงนี้เลย
ได้
เฮ้ยมีเด็กกำลังมาว่ะ
โดดไม่เป็นนี่หนุ่ม
Здорово, ребят.
เซิร์ฟเออ
นาโรดีเป็น
Да не надо, не надо. Я тоже хотел сюда залезть.
แม่งตายว่ะผมว่านะ
เอ้ยตรงไหนมันบิว โอเคครับเราได้เลิกที่จะ raid บ้านมาแล้วนะครับผม
พี่ระวังตกนะ
raid กลางคืนซะด้วย
เข้ามาพกแจ็คมาทำอะไรวะเนี่ย
ขุดเตียงไงโอ้ใช่ป่ะ
เตียง
ยังไง
เอ้ยได้ไวๆหน่อย
คุณคิดว่ามันจะได้เข้าไปเหรอ
เอาลูกบอลหมดยังอ่ะเฮ้ยเอาลูกบอลหมดยัง
ยางหัวเอามาสองแถวอะ
ยิงกันสองคนเองเหรอวะ เรา raid ตามประตูใช่ไหม
ถ้าเลดมุมนั้นอะผมว่าน่าจะได้ลึกอยู่นะ
เออ
น่าได้ประหยัดอยู่
จอดฮอตรงไหนดี
บนหลังคาบ้านเลย
นี่แหละตรงหลังบ้าน
หน้าบ้านเราใช่ไหม
เด็กขโมย
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านเรา
โอเค เองวางว่าปืนเลย
โอ้ยบ้านแม่งก็น่าเล่นกันนะน่ะ
ว่าปืนตรงไหนอะ
เนี่ยตรงที่เองวางทางกระโดดเข้าไปเนี่ย
อ๋อโอเค
เห็นปะเออ
ไม่ต้องอัพทางกระโดดนะ
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับเดี๋ยวจะระเบิดออกเนี่ยตรงนี้วางได้ไหม ตรงไหนวางได้วางเลย
ทำไรฮิวโก้
ผมวางเตียงให้คุณเทสลากัน
ทำไมมันไอ้นี่วะพี่
โก้เก็บโลเกต
มันวางบิวหรือเปล่า
เก็บโลเกตเข้าบ้านก่อน
หาทีมงานไม่เลิก
เก่าหาไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเรา raid กันเลยนะครับตอนนี้อารอนพีมาแล้ว
แผ่นบันไดอ่ะ
พวกผมนี่แหละเป็นคนแปะ
เออพี่ ตะโขบพี่เอาจาก
แต่แล้วก็ตาย
อยู่ไหนพี่
อะไรนะ
ตะโขบอยู่ใน AK ว่าที่พี่เอาไว้มีปะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ใช้สโคปอะ
นี่ไง
มายังอารอน
จะใช้เหรอใช้อะไร
มาแล้ว
กูยิงเลยนะ
ตะโขบแกพี่
ใช้โฮโลเหรอ
เฮ้ยผมยังไม่ได้กดป้อมปืนเลย
แปดหกแปด
ฮะ
ป้อมปืนวางที่เดิมเหรอ
มึงเป็นคนวางไม่ใช่เหรอ
อันนี้วางที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อโอเค
เอาเลย
อัดเลย
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
สองคนนะ มีป้อมมาสองคน
อีกลูกหนึ่ง ไปตามแผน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 วิ่งมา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 
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปซ้ายฝั่งหนึ่งต้องไปซ้ายฝั่งหนึ่ง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มาคุมตรงนี้ฮิวโก้
เออคุณเล่นลบหลังหิน
เอาเสือดำมาปะเนี่ย
เอามาเอามา
ไปเลย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งพี่ reload อยู่ลืม reload วะ เดี๋ยววางกูดิ ไประวังป้องลูกซองเช็คก่อนเช็คก่อน
ไฮว่ะพี่ตรงเนี้ย นี่กระลาด น่าจะทางเข้าพี่เนี่ย
เจาะไฮเลยไหม
นี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่เจาะเหล็กนี่เจาะเหล็กนี่เจาะเหล็กนี่ส่องไฟหน่อย
อย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะ ไหน
เนี่ยเหล็กเนี้ยเหล็กเนี้ยเหล็กเนี้ยเห็นปะ
ตรงนี้เหรอ
เออเจาะเลยเนี่ยชั้นแกนกลางละ สวยสวยสวย ตามกระดาษไหมตามกระดาษไหม
เอาไหม มันน่าจะวนยาวผมว่านะ
เอออันนี้เจาะนี่กันเลยเหล็กอะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
อยากเห็นแม่งนอนกูอยู่กี่ตัวไอ้เหี้ย
ระเบิดเหรอ โอ้
ทะลวงทะลวงเข้าไปทะลวงเข้าไปลงเหล็กข้างในเนี่ยเหล็กข้างในเหล็กข้างใน
กลางไง เจาะไฮเลยไม่ได้เหรอนะ
เออกูเอาบ้องมาเยอะนี่หว่า เดี๋ยวทำไมกูไม่เจาะหายไปเลยวะ ไม่
ไม่ทันแล้วมั้ง
มันเข้าอยู่ดีอ่ะมันเข้าอยู่ดี
มันบล็อกเลือดขึ้นไงใช่มันเชื่อมเหมือนกัน
เราได้ประหยัดด้วย
หลับลึกหลับลึกหลับลึก
ปิดไฟอยู่ต้องเลย
แตก กระลาพี่
โอเคโอเคอัดเลยอัดเลยอัดเลย
สองชั้นสอง
อัดให้มันแตกข้างบนปะอัดให้มันแตกข้างบน
ได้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 อัดไปเลยอัดไปเลยอัดไปเลย
โอเค
สวย
กระลาคู่เลยแตกอัดต่อนะ
พี่ยิงนะพี่ยิงนะ
อัดมุมเดิม
เอากระดาษล่างก่อนไหมมันโดนปะวะข้างบนอ่ะ
ไม่โดนมันต้องอัดมุมไอ้นี่
เออ อ๋อ
กระไหลเลยลูกมันแตกแล้วข้างบนอ่ะ
ข้างล่างแตกแล้ว
พี่ยิงเลยข้างบนอ่ะ
เอาเหล็กกระสุนดำยิงดีกว่า
เออเดี๋ยว
อัดปิดหมดเลย
มันวางอะไรของมันวะนะ
ถอยหน่อยถอยหน่อย
กลางเจาะกลาง
เฮ้ยไม่แตกไม่แตกข้างบนไม่แตกข้างบนไม่แตก
ได้ กลาง ไม่ได้เหรอ
เออข้างบนไม่แตกเดี๋ยวเราค่อยหาของในบ้านมาเลยเผื่อมีสวนดำ
กลางเลยยิงกลางเลย
ตัวเอื้อ
ไหนไหนส่องไฟได้ปะมีไฟปะอยากได้เห็นไฟวะ
กลางกลางอ่ะ
เออลนยิงไปเลยก็ได้เอาลนยิงไปเลยเดี๋ยวพี่อยู่หน่อย
ได้ ส่วนดำพี่
ไม่มีแล้วสุดดำไม่มีแล้วยิงข้างบนไปแล้ว
ไม่แล้วเหรอ
เออไข่วะเนี่ยไม่รู้จักชื่อเลย
6
เจาะแม่งไปเลยเดี๋ยวบ้องเราเยอะเออเจาะไปเลยเจาะไปเลย
พี่อัดกลางอีกทีนะ ถอยมาเอามา
เดี๋ยวพึ่งนะ
ไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ได้เบิร์ดกระป๋องว่ะ
แดกยาเลือด
เราโดน
ต่อเลยต่อเลยเจาะเลยเจาะต่อเลย
เราโดนวะเนี่ย
ของโลเนี่ย
จอไหน
คุณโพสมีคนวิ่งมาข้างนอก
นี่มุมนี้มุมนี้
อ๋อพี่
เข้ามาคนวิ่งมา
เสียงฝั่งไหน
ฝั่งผม
อีกแล้วเนี่ย
เลเซอร์สองอัน สองคนสองคน
อะไรวะเนี่ย
วิ่งไปแล้ว
เลเซอร์ป้อมปืนเราเปล่า
อันนี้น่าจะบิวว่าพี่
ไม่ เลเซอร์
เนี่ย
เลเซอร์สองอันเลเซอร์สองอัน
บล็อกเหลี่ยมอ่ะ ไม่ก็ห้องของอ่ะ
ป้อมปืนตัวหนึ่งวัน
ต้องหาทุกอันเลยอ่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็น่าสนอันนี้ก็น่าสนมาเนี่ยมาเนี่ยถอยมา
เอานี้ดีกว่า
ฟังผม
มีคนมาข้างนอกเหรอ
ใช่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 
ใช่
โอเคโอเค
ได้ยินเสียงคนมา ประมาณสองตัว
คุมไว้คุมไว้ได้ เอาโถ่เอ้ย
ไม่อะไรโอ้ทางเข้าพี่
โอ้ทางเข้า
ทางเข้าทางเข้า น่าอยู่ชั้นสองหรือเปล่า เจาะขึ้นเลยเปล่า
อันนี้
ได้200เอง
น่าเจาะนะอันเนี้ย
เอามุมนี้ก็ได้พี่มุมเนี้ย
ได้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 ถอยมา
ให้มันโดนข้างบน
เดี๋ยวพี่เอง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  <laughs>
โอเค
กล่องบิวชั้นสองมั้งเนี่ย
ยิงข้างบนต่อยิงข้างบนต่อคุณเอถอยคุณเอถอย
เออ
แตกแตกแตก
มีบันไดไหม
บันไดอยู่ที่ฮิวโก้แน่เลยกูว่า
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม
เอาไปให้เขายูโก้ไปให้เขา
กูว่า
เอาลูกบอลมาเติมด้วยเอาลูกบอลมาเติมด้วย
ดักไว้นะ
ลูกบ้องหมดยังวะ
พวกดัก
มันเลยนิดนึงนี่ ใช่ปะเอามุมไหน
กลางเลย
เอามุมไหนเนี่ย
เอาเลยเลือกเลย
โอ้มัน ได้สองมุมเลยว่ะ
ตายหนึ่ง
สวยคุณโบทสวยตรงไหนพี่ตรงไหนผมจะเข้าไป
แตกไอ้เหี้ยนั้นไอ้นั่นทางไอ้นี่เราไอ้อารอน
อะไรอ่ะ
ทางที่เรายิงเนี่ยทางเนี้ยทางชั้นสองอะ
นี่
อ๋อชิบหายแล้ว
นี่ บันไดบันไดบันได
เอามา
ผมเอาไปหาคุณโบทก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
มันใส่หัวไอ้นี่มาหัวไอ้ไปวาง
เฮ้ย
ถามจริง
ป่าหมอกมหาลัย
บ้านอะไรของมันวะ
อะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา
คนยิงธนูคุณโบทมันยิงใส่ป้อมปืน
อะไรเนี่ย
ยิงจากที่ไหน
เหมือนกันหมดเลย
ไม่รู้
มีทางขึ้นแล้วนะ
ยิงใส่ป้อม
อันไหนทางขึ้นอันนั้นทำเรื่องนี้ทางขึ้นใช่ไหม
เนี่ยทางขึ้น
โอเคโอเค
ซ้ายอ่ะซ้ายทางขึ้นพี่
อัน
โอเคโอเค
นั้นผมว่าก็น่าจะทางขึ้น
อย่าออกนะอย่าออกนะ
อีก
จะได้
ที่ไหน
เดี๋ยวเลยไปก่อนเลยไปก่อน
ที่จ่อที่จ่ออยู่
ที่ไหนยูโก้
ทางขึ้น
ตาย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 
ตายตาย
ทางขึ้นไปอีกทางหนึ่งโอ้หินลังหนึ่ง สองลัง
เนี่ยบิวมันจะอยู่สักฝั่งหนึ่งนั่นแหละ
เฮ้ยมันมีอีกห้องหนึ่งอะเนี่ย
<laughs> ห้องนี้เหรอห้องสอง
บัวโค้งนะ บัวโค้งนะผมจะไปวางบิว
มันมีเยอะมากเลยว่ะ
งงว่ะ
เลยไปเรื่อยเลยไปเรื่อย
ทางไหนเนี่ยทางไหน
บิวได้
เอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
โอ้ อ๋อ
อะไรของมัน
บิวเสร็จยังพี่บิวเสร็จยัง
งงว่ะบ้านมันเนี่ย
ไอ้วิ่งเข้ามา
ผมจะมาวางบิว
ยัง
เอาพี่ออกไปนะ
ไม่ได้บิวเลย
เอา
อันนี้ไปเอ้ยพี่ว่ามีน่าจะมีของอยู่นี้พี่เจอกล่องไม้แล้วกล่องไม้กับเหล็ก
เหรอเอาผมจะได้
ผมเอาไปช่วยก่อน
โอ้โหระวัง
ต่อเลยต่อเลยลนต่อเลย
มันเป็นเหมือนกันหมดเลยว่ะพี่
เออต่อเลยมันต้องต่อ
รอดปะ
รอรอรอ
หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
โอเคโอ้โห บิวชั้นสามแน่เลย
ตาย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 เอา
หายแล้ว
โอ้
ไป
สวยสวย
ทางขึ้นก็
เก็บได้ไหมช่วยกันแก๊สเดี๋ยวล็อกให้เอ้ยอย่าเลยดีกว่า
อ๋อ
เอาเลยตรงนี้กูให้มึงเลย
เนี่ยช่วยกันแก๊สอะเก็บได้นะ
<laughs> กูให้มึงเลยอารอนเอาเลยยิงเลยงั้นนะ
แก๊สซ้ายอะเก็บได้นะล็อกให้อยู่
ชันขึ้นอ่ะขึ้นไปอ่ะเอาเลย
โอ้โหสภาพ
<laughs> เราหน้าพี่เชื่อมือเองน้อง
เก็บแล้วกลับมานะ กลับมาเลยยูโก้พอละ
เองไม่ยิงบ้องมา28
โอเค
ปีเหมือนพี่อ่ะ
พอยิงบ้องมา2 ปีเอง นี่เพิ่งกลับมาเล่นรัด
โก้กลับมาพอละ
อ๋อ
ผมแตก
กูว่ามันมีของไว้แต่อยู่ข้างบนของอะ
ยิงเขาออกนี้เนี่ย
ถ้าเลทบนมาแล้วได้ของแต่ใครจะไปรู้อะนะ
ลูกบอลพอป่ะน่ะ
ไม่น่า
เขาไปวิ่งไปข้างนอกว่าน่ะตัวเปล่าน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไอพี่แตกเหรอ
แตกเลยโดนลูก
โดนอะไรอ่ะ
อยู่กลางมัน
บ้องตัวเอง
ไป
อยู่ชั้นไหนอะวิว
เนี่ยห้องนี้ห้องของละล้างสมองกูบอก
หาแล้วบอกเอาลูกบ้องมาหมด
เออ
ลูกบ้องพี่เยอะป่ะน่ะ
เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ในบ้านมีอีกเปล่าให้พี่ไปรับเปล่าพี่
ผมมีอยู่9 ลูกอะในบ้านอะพอไหม
ในบ้านหลักเราหมดยังวะลูกบ้องอ่ะ
ยัง
ยัง
เออ
เออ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 ใครโดน
มีใครชื่อแดงหรือเปล่า
คุณเอถอยมาคุณเอถอยมาอย่าเดินนะผมจะยิงเลย
มีแต่คนชื่อเคย
เดี๋ยวผมลงก่อน
โอเค นี่แหละกูว่านี่แหละใกล้แล้วใกล้ถึงทางเข้าบิวแล้ว โปเตโต้
5โต๊ะ3ผมว่าห้องขวานี่แหละ
ตาย
ใช่ใช่
ตายปะ ตาย
โปเตโต้
บ้านมันมี4 ชั้นอะ เออเลยมันกี่ชั้นแล้วเนี่ย
โอ้โหไปเพียบเลยเฮีย
นี่นั่ง
บิว
บิวบิว
อุ้ยอุ้ยหูดีนะตาไวดีนะตาไว
โอ้โหครบนะผมครบนะ
ดีนะตาไวอ่ะ มองเห็นไหม
เลยก็ได้นะเห็นนะ
ผมวิ่งเข้าบ้านนะผมวิ่งเข้าบ้านนะ
ทางย้ายผมเนี่ยทางย้ายผมเลย ระวังระวังระวัง แตกแตกแตก
ดิวเชือก
ต้องวางข้างบนนะยูโก้ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้ไปวางได้ปะ
มันจะไม่หลุดเหรอ
ไม่ต้นไม้มันมีบันไดแปะอยู่มั้ง
โอ้ยแกง
กำแพงโอ้โหลูกบ้องโอ้ยเหี้ยดินปืนดินปืนเยอะมากดินปืนเยอะมาก
โอ้
ได้ของเลยต่อละ
เอาไงเลทบ้านหลังนี้ต่อหรือว่าเลทหลังอื่น
เดี๋ยวแป๊บนึง พี่จะยิงบิวมัน
เลทวันไร เก็บศพตัวเองก่อน
ลาก่อนบิว
โอ้ยศพโคตรโหด
โอ้โหเหล็กไฮโคตรเยอะเลยเฮีย
เอาตาย
คอมแมนอื้อรวยมากรวยมากรวยมากบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยพี่มีเกมปะเอาลูกบอลมาหน่อยพี่ ข้างหลังเก้าลูก
โอ้ ปืนกังหัน
โอ้โหเหี้ยมันไม่ทำบ้านมึงดูดิดูว่าปืนมันดิอย่าโลน
ได้กังหันละเราได้กังหันละพี่
กังหัน5 อันอะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงอันนี้เปิดได้อันนี้เปิดได้
เนาะ
โอ้พ่อปืนเต็มเลย
ต้องขึ้นไปวางบิวข้างบนก่อนว่ะเจ้าไหนจะเล่นนี้ต่อ
เราจะเรทเหรอพอแล้วมั้ง
เออพอเอาให้มันพังไปป่ะกูเนี่ย
เอาให้ฟังเลย
สองข้างเนี้ยขอสองข้างเนี้ย
กำแพงมันเยอะเลย
พอแล้วแล้วอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เลย ถอยถอยถอยอ่ะเอาวันถอย
อ่ะ
เรายังไม่เจอห้องปืนแบบปืนหลักเลยนะ
เฮ้ยผมว่า AK เป็นลังแน่เลยพี่
<laughs> ก็ต้องใส่เปล่า
ใส่ดิโอ้โหเผื่อได้ AK เป็นลัง
พี่ข้างบนก็วางวิวไม่ได้เหรอพี่
ใช่เหรอ
มันอยู่
บน
มัน
ทอเปล่า
บนสุดมันน่าจะ
ไอ้แต่บิวเชื่อมบ้านมันนิดเดียวเองนะ อันนี้ห้องเซต
อันเนี้ย
น่าต้องห้องนี้แหละเนี่ยต้องห้อง
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละ
นี้แหละ
ไหนห้องไหนห้องเนี้ยนะ
เอาเนี้ยแหละเอาเนี้ยแหละ
ห้องนี้แหละ
โอเคโอเค
ต้องรวยโอ้ อุ้ยกระสุน
โอ้ยา
โอ้ไม่ได้ปืนกระสุนลัง
กระสุน เฮ้ยเอ้ยถ้า ข้างบนเหรอ
งั้นปืนไม่มีนะปืนยังไม่เห็นนะ
<laughs>
อ่ะ
เก็บคอมโพเนนต์ก่อนไหมอะเดี๋ยวมันหายนะ
เนี่ยไปเนี่ย เนี่ยไปเนี่ย
รวยมากครับพี่
รวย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 เลยอะ
โดมาของยัดไว้สักกล่อง
ในเมื่อคุณสงสัยผมก็จะสนองตัณหาพวกคุณเอง
<laughs>
ใครยิงสไนวะ
ยิง เด็กเยอะเกิน
โดนปะวะ
นี่เลยกล่อง
โดนอยู่โดนอยู่
วิวเชื่อมันหนึ่ง สอง
ขอลูกบ้องแตกเลย
อ๋อพลิกดาวแล้วมันพลิกดาวแล้วอ่ะ
ไม่เห็นมีกล่องปืน AK กล่องอะไรเลยวะ
มันพลิกดาวแล้วไงตรงเนี้ย
เอ้ยขอลูกบ้องหน่อยดิพี่
เอาจะเหยียดเลยตรงไหน เอาไป
ไม่ เอามา
บ้านมันก็มี
เอาละ
AK นะตอนนั้น
ขออีกลูกได้ไหมขออีกลูก
ได้ได้อ่ะ ไอ้จะไประเบิดบิวเหรอ
ใช่
โอเคโอเค อ่ะกูลองข้างบนก็ได้วะสงสัยวะ
ตัววะ
อะไรหาปีนบันไดขึ้นไปกันนะ
เอาไงเป็นบันไดวะ
ปีนต้นไม้ไปดูมีบันไดอยู่อ่ะ
ที่ตรงนี้เป็นหินนี่หว่า
พี่มาแล้วพี่ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วเนี่ยพี่อยู่ข้างบนแล้วฟังไม่ได้
พี่ว่าไม่น่ามีอะไรล่ะนะ
อืม
ปืนมันหมดบ้านแล้วเหรอ
บ้านแบมเปล่าวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรเนี่ยห้องเตารวยเหรอวะ
อุ้ยยานะไอ้นี่แม่งเต็มเลยอ่ะ
ใช่
ตู้เดียวเองห้องเตาสนไหม
เอาดิเอาดิเออบ้านเตาต่อดีกว่าวะ
อ๋อพี่ห้องตัวรวย
เผื่อรวยเผื่อรวย ไหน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 
เนี่ย หลังบ้านมันอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แช่อันนั้นเหรอ
โอ้โหไอเด็ก เดี๋ยวประปืนช่วย
เราต้องเอาบิวเชื่อมก่อนว่ะโบอส
วิวเชื่ออยู่ไหน
บิวเชื่อมไหมนี่ไงรอบบ้านมันเนี่ย
เราต้องเอาออกก่อนเว้ย
ใช่นี่เออวิวเชื่อมันกี่เป็นเนื้อสี่เลยเหรอ
ใช่ ไอ้ใครเลดบิวกันนะ
ไอพี
มันต้องบิวเชื่อมไม่ใช่เหรอ
ไอเด็กนี้แม่
อะไร
ไอเด็กนี้แม่
แพงเปรียบแพง
อ๋อโอเคโอเค
เราจะออกไงอะ
เราก็ทำฟาวออกได้
เอาไง
ปิดไม่ได้ไอ้นี้ด้วยอันขวาด้วยเนี่ย
ไป เอาออกให้หมดให้ยูโก้วางบิว
ปิดวิวขวา ปิดวิวขวา
ตายเลย
ลูกบอลจะพอไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ออกไปเชื่อมของพี่เลยเหรอ
อย่าพึ่งนะไม่ต้องเอาลูกบอลยิงหรอกผมว่าเปลืองมาก <laughs> ผมเอากระสุนดาวจัดให้
กำแพงบ้านแม่งโคตรเยอะอะ
เรียบร้อยเรายึดบ้านนี้เป็นของเราแล้วนะคนดูโอ้ป่าหมอกเดี๋ยวกูไปชิดเว้ย แต่ถ้าถามว่าออฟไลน์สู้ไหวไอออนไลน์สู้ไหวไหมผมไม่มั่นใจนะ ถ้าเกิดว่าทีมงานเราครบๆอ่ะก็น่าจะสู้ไหวอยู่นะผมว่า
น่าได้นัว
เออ แต่ทีมงานเราน้อยอ่ะ
พี่มึงล้อมไปไหนเนี่ย มาพี่
อะไร
ย่อมาทำอะไรไว้เด็ก
อะไรอะอะไร ผมไม่กดเข้าบ้านเลยลืม
มึงจะล้อมยันบ้านนี้เลยเหรอ
ใช่
แต่ย่างคุณเอ
แตกมา
ต้องเอาปืนยิงแล้วกระสุนผมหมดละ
ผมไม่ชอบพวกเคาน์เตอร์ครับทุก อะไรกันเนี่ย
ฮิวโก้วางได้ยังฮิวโก้
ได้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 
โอเค
ตายไปเลย
ใครเก็บดินปืนไปอ่ะเมื่อกี้ขอหน่อยดิ
อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องเอา
ผม
เดี๋ยวทำกระสุนดำให้เดี๋ยวทำกระสุนดำให้
ไหม
ผมอยู่ที่ผมอะ
มาตรงโต๊ะสามในบ้านมาหน่อย
ผมอัพไม่ได้พี่ผมต้องรอ
โอเคไม่เอาประตูมาใส่ตามชั้นก่อนฮิวโก้มาเอาเหล็กที่พี่ได้
ปีนเข้าได้ไอพี
ปิดไว้ก่อน
เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปอีกรอบนะ
อ้าวว้าวขึ้นได้แล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านเตาต่อนะท่านผู้ชมว่ามีของหรือเปล่านะครับสงสัยไง อาจจะแบบซันเฟอร์เหมือนวันนั้นไหนบ้านจีน่ะจำได้ปะ
เราต้องเก็บของหน่อยเนี่ย <laughs> คอมเนนต์
เออเดี๋ยวหายเนี่ยฮิวโก้มาไล่เคลียร์ของเขามาแล้วก่อนมา
กำลัง
ไหนๆคุณเอาปืนมาให้ผมหน่อย พอแล้วพอแล้ว
กล่องมันใช้กล่อง
พอหน่อยแล้วกัน
หมดแล้วเอากำแพงอ่ะ
ยังไม่เจอเตียงมันเลยนะ
ยัง เตียงน่าจะอยู่แบบตามไอ้นี่ปะ ตามชั้นอะ
เอาไงอะให้กูระเบิดไหมไอ้เหี้ยข้างบนอะ
รอ ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกมั้งเราคุ้มแล้วนี่
มีคนดูบอกว่ามันไม่มี body มันไม่มี body AK สักอันเลยเออน่าคิดเหมือนกัน
ได้คอมโพเนนต์ไม่ได้เลยเหรอ
มันทำ มันทำหมดแล้วไง
component น่ะไม่มี body AK เลยเว้ยบ้านมันอะ มี7อันมี7อันมีแค่7อัน
อ๋อ
ไอพีครับ
อาจจะเหลือแค่นั้นก็ได้นะ
เออเราคิดเราพี่ว่าเราไม่ต้อง raid ต่อดีกว่าแต่เราเอาบ้านเตาดีกว่าปืนอ่ะมันเราเอาของไป craft ได้เว้ย แต่ว่า เราไปเอาบ้านเตาดีกว่า
เนี่ยว่าตามอยู่หลังสองหลังเลยอ่ะ
เออ
ได้บิวหมดแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว ร้านค้า <laughs> เออได้ได้ เดี๋ยวเราเปิดร้านค้าต่อ
เออว่ะบ้านร้านค้ามันนี่ว่ะ
มันจะเลทงานค้าเลยอะ
เราไม่ให้ใครมาขายแข่งกับเราไง มันกดราคาลูกค้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คู่แข่งเหรอ
เออ
นั่นนะพี่ผมเจอเตียงมันผมทุบเตียง
อ๋อ คนเลทแล้วไป
นี่ไงผมเจอคนเจอเมลอนเสร็จแล้ว
เออลองเปิดหน้าต่างดูเข้าไปชั้นนี้ก็ได้ชั้นยงชั้นจริงอ่ะ
บิวอยู่ตรงไหนวะพี่เห็นบิวอะ
เหล็ก อยู่โก้วางอ่ะพี่ไม่ได้เป็นคนวาง
บนสุดเลยอ่ะ
ข้างมันเตียงเต็มเลยอะ
ไม่ตอนนี้เราวางในบ้านได้แล้วนะเพราะว่าเราเคลียร์บิวเชื่อมหมดแล้ว บ้านไอ้บ้านเตามีกี่อันอะบ้านมันอ่ะ
สอง
สอง
โอเคโอเค
อะไรอะ มาเตาเหรอ
เออ ตอนนั้นพี่เจอเหล็กเว้ยตอนนี้น่าจะเป็น
เฟิร์ส
ถูกต้อง
ขาดเนี่ย
โอ้โหสภาพ
<laughs>
พูดนะ
เอ้ยซันเฟอร์แน่นอนเนี่ยมึงเชื่อกูดิ ใช่ใช่เราเลิกแล้วไงวันนี้คือได้ถือว่าทำโอเคแล้วเซิร์ฟนี้โอเคแล้ว
ไหนบิวอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนสุดเลยปีนต้นไม้สิพี่ ผมไม่ทุบเตียง
ไอ้บล็อกไอ้เนี่ยเหรอ
โอ้โหเหล็กสองอันเลยเวยเนี่ย
ใช่ล็อกอ่ะ ยิงเลย มันยังอัพไม่ได้ไง
เอาต้นไม้เก็บไว้ด้วย โอเคหมดแล้วหมดละ เคลียร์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 ของเลยเคลียร์ของเลย
เกิดอะไรขึ้นแล้วอ๋อ
แจกของเลยเอ้ยลูกบ้องเหลือไหม ที่บ้านอ่ะ
เหลือดิ
เอาไปหา raid ต่อไหมล่ะ
ไอพี่บอก ไอพี่บอกเหลือ
เหลืออยู่ แต่น่าจะเหลือไม่เยอะอะ
เออ เอ้ยแต่ถ้าเอ้ยไม่ ไปหา raid เลยป่ะเอาไป raid เลยอ่ะแบบเอาบ้านหลังที่มันไหวอ่ะ เพราะยังมีบ้านแถวนี้อยู่อะแถวบ้านเราเนี่ย มีหลังไหนน่าโดนอีกวะเอ้ยบ้านที่คุณเอบอกไหมล่ะ ตรงไหนนะ R23 หรอ
นะ
เฮ้ยมีคนมา
ที่มันวิ่งหนีอะ
ผมยิงคน
อ๋อ
อ๋อหลังใหญ่อะเหรอ
หลังใหญ่ปะ
หลัง
ใหญ่มากเหรอ
ขึ้นกลางน้ำอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ของหมดแล้วนะครับในบ้านป่าหมอกนะครับผมก็บ้านป่าหมอกก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคบายเจอกันครับเดี๋ยวผมแถมให้คนดูหน่อยละกันเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านร้านค้ากันนะครับว่า มันขายของดีเท่าบ้านเราหรือเปล่า ยิงใครอ่ะ มึงก็ล้อมซะเวอร์แล้วกำแพงอ่ะ โอ้โห
เหลือ
แล้วกูจะต้องวิ่งอ้อมไปยิงบ้านไป
เหลือ
raid ร้านค้ามันอีก
อ๋อแล้วเขาอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
กูเจอแล้วหนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล แล้วกูไม่ได้เอากระสุนทองมาด้วย
Шо ты нахуй?
แล้วของเรานี่เอาไงบริจาคให้เด็กน้อยดำดำอ่ะ
เราก็เอากลับบ้านก็ได้เอาแต่ขนนานว่ะว่าไป raid เลยดีกว่าวะ ไหนๆเราก็จะไปแล้วนี่
โยนทิ้งไง
สรุปว่าบ้านมันเป็นรูได้ไงอะ
นั่นแหละดิ บ้านไปรู้ได้ไงวะ
พี่เราทำบริจาค เราขายของแล้วขายแบบ
อะไรนะ
ไอ้นี่เลยอะ บริจาคของขายสักหนึ่ง
เอาเดี๋ยว
ของไม่ขายอะ
เปิดบริจาคเลย
Chill, bro, chill.
แบบ โน้ต
มันแอบมันแอบ
Chill, chill, relax.
Hello my friend
บั้มลูกซองอัดหน้า
ผมกลับบ้านนะ เอาคิวไป
โอ้
flash sale flash sale ช่วง flash sale
เฮ้ยไอ้แค่นี้นี่หว่า P1KA กูจำมึงได้
ใครอะ
สลักชื่อ
มันคือใครอะพี่
เอาที่ยิงกับเรานี่แหละ สลักชื่อเลย
โอ้ยแค่เปิดกระลาดก็หลุดแล้ว ดีกัน
ไอ้กะลากูหลุดละ
โอ้ดีได้มาหลุดไอ้นี่
ภาพ
กระเป๋าเท่ดี
เจาะข้าง
มันปิดตายบิวเหรอ
มันปิดไอเครื่อง
อ๋อแล้วเข้าไปเอาไม่ได้ของในอ่ะคนดู คือมันเข้าไปเกิดข้างในแล้วก็ส่งของออกมาเว้ยมันฉลาดอยู่นะ
มันทำเป็นอะไร drop box เหรอ
ทำเป็น drop box ใครกับพอเราอะ
ไม่รู้ระวังนะ
คนอื่นคนอื่น
หนุ่มน้อยพี่เมียนะโคตรไกลมันเอาไปแล้ว
เรียบร้อย
เอาแล้วมึงไม่ถอดโลเกตออกเหรอ
เปล่าใครอยู่ใกล้ฮออะ
ถอดแล้ว ผมถอดออกหมดแล้ว
ผม
โอ้
มาใส่อะเด็
ถอดแล้ว
เรียบร้อย
หนุ่มน้อยพี่มีนาโคตรไกล
กูไม่แจกละกูไม่แจกละของกูไม่แจกละอย่างเงี้ย
สวยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
หนุ่มน้อยพี่มีนาโคตรไกลเราขอไปแล้วสัตว์ โอเคครับเราก็จะอำลาเซิร์ฟนี้ด้วยการจุดพลุขึ้นฟ้านะทุกคน เอาอย่างบอส 3 2 1เอาเลย วู้ฮู้ มาปืนยิงได้ป่ะบอส
ฮะ
เอาปืนยิงได้ป่ะวะทอสกูหมด
ไม่ได้ต้องเป็นปืนไฟ
ทอสกูหมดแล้วจุดเลยจุดเลย โอ้ โหอย่างสวยอย่างสวยเดี๋ยวผมปิดแชทก่อนจะได้ไม่ต้องเห็น ปิดนี่ด้วย interface
อ๋อแหลก
ว้าว
โอ้แหลก
ชัยชนะมันคือชัยชนะของเรา
วู้ฮู้
โอ้ frame rate ตกจัด
คือชัยชนะของเราใช่ไหมพี่ดูรอบบ้านดิโคตรสว่างอ่ะ ใครย่องมาเห็นหมดอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเหมือนเปิดเทคเลยอะ
ดูดิเนี่ยไอ้สีส้มใหญ่ๆอ่ะโคตรสว่าง
เออสว่างจริงสว่างจริง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
น้อยว่ะ โอ้โหค้ามาได้แค่นี้เองเหรอ
วังอันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ปิดท้ายด้วยลูกบ้อง ไอ้ยอันนี้พี่ยังจุดไม่เสร็จเลยโบ๊ท
อยู่แล้วมันกำลังหาย
เอาเหรอ